ประธานบริษัทหญิงผู้มั่งคั่ง สวมแว่นตาหนาใส่ผ้ากันเปื้อนสีซีด ปลอมตัวเป็นแม่บ้านธรรมดา บ้านหลังใหญ่เงียบงัน แสงแดดยามเช้าสะท้อนพื้นหินอ่อนจนแสบตา กลิ่นสบู่ราคาถูกอบอวลในอากาศ เธอเดินผ่านห้องโถงอย่างเงียบเชียบ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นเบาๆ หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าทุกวัน วันนี้ว่าที่ลูกสะใภ้จะมาพบครอบครัวครั้งแรก เธอไม่ได้รู้ว่าใครคือใครในบ้าน เพราะคิดว่าแม่บ้านคนนี้เป็นเพียงคนรับใช้ สาวสวยในชุดหรูปรากฏตัว น้ำหอมกลิ่นแรงลอยมาก่อนตัว รอยยิ้มจางบนใบหน้าซ่อนอะไรไว้บางอย่าง ช่วยเอากระเป๋าฉันไปเก็บ เสียงสั่งเย็นชา น้ำเสียงไม่มีความเกรงใจ มือสั่นเล็กน้อยแต่หญิงสูงวัยไม่พูดอะไร เธอรับกระเป๋าและก้มศีรษะ สายตาจับจ้องทุกการกระทำ ระหว่างมื้ออาหาร ว่าที่ลูกสะใภ้พูดจาดูแคลนพนักงาน หัวเราะเยาะกับความยากจนของคนอื่น แม่บ้านปลอมเงียบงัน แต่ใจเต้นรัวเหมือนกลองศึก ริมฝีปากเม้มแน่นจนแทบหลุดคำพูด ทันทีที่หลานชายเข้ามานั่ง สาวสวยเปลี่ยนเป็นอีกคน ยิ้มหวานพูดอ่อนน้อม แต่แววตาไม่เคยหลอกใคร แม่บ้านปลอมเห็นทุกอย่างชัดเจน เมื่อหลานชายออกไป เธอลุกขึ้นช้าๆ เสียงเก้าอี้ครูดพื้นดังก้อง เธอเคยล้างห้องน้ำไหม ประโยคธรรมดาแต่น้ำเสียงเย็นเฉียบ สาวสวยชะงักหันขวับมามอง อะไรนะ แม่บ้านยิ้มบาง ยิ้มที่ไม่เหมือนแม่บ้านอีกต่อไป ถ้าเธออยู่ที่นี่ เธอต้องรู้จักการเคารพทุกคน ดวงตาสาวสวยเริ่มวูบไหว มือกำแน่นจนเล็บจิกเนื้อ ฉันไม่จำเป็นต้องฟังแม่บ้านอย่างเธอ หญิงสูงวัยหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นเยือก ดีแล้วล่ะที่เธอพูดแบบนี้ต่อหน้าฉัน เธอยกมือขึ้นถอดแว่นออกช้าๆ เส้นผมที่เคยเก็บไว้อย่างเรียบร้อยปล่อยหลุดลง ในแสงไฟสลัวใบหน้าที่แท้จริงเผยออกมา สาวสวยเบิกตากว้าง ปากสั่นร่างกายแข็งค้าง คุณคือ ก่อนจะพูดจบหญิงสูงวัยเดินไปหยิบแฟ้ม เปิดออกช้าๆวางลงบนโต๊ะ ข้างในมีรูปถ่ายและข้อความจากนักสืบส่วนตัว สายลมเย็นวูบเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นฝนลอยมาตามลม ท้องฟ้าครึ้มลงอย่างฉับพลัน เสียงฟ้าร้องคำรามดังก้อง สาวสวยยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ เหงื่อผุดขึ้นเต็มหน้าผาก เธอรู้ไหมว่าฉันรู้ทุกอย่าง เสียงประธานหญิงแผ่วเบาแต่หนักแน่น รู้ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว รู้ว่าเธอเข้ามาเพื่อเงิน และรู้ว่าเธอเคยโกงครอบครัวคนอื่นมาก่อน หน้าสาวสวยซีดเผือด ริมฝีปากสั่นเครือ มือที่เคยมั่นใจเริ่มสั่นจนควบคุมไม่ได้ ฉันคิดว่าเธอควรไปตอนนี้ ประธานหญิงพูดพลางปิดแฟ้ม เสียงกระแทกเบาๆสะท้อนทั่วห้อง เงียบ มีเพียงเสียงนาฬิกาเดินช้าๆ สาวสวยหันหลัง เดินออกไปอย่างเงียบงัน รองเท้าส้นสูงกระแทกพื้นเสียงแหลมทุกก้าว เมื่อประตูปิดลง ประธานหญิงทรุดตัวลงบนเก้าอี้ ถอนหายใจยาว เธอหลับตา สัมผัสได้ถึงความเย็นของเก้าอี้หิน และความโล่งในอกที่ไม่เคยมีมานาน แต่ในความเงียบนั้น เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้น หน้าจอสว่างโชว์หมายเลขแปลกประหลาด เธอลังเลเล็กน้อยก่อนกดรับ เสียงปลายสายเย็นเฉียบ คุณเปิดเผยตัวเร็วเกินไป ประธานหญิงลืมตาโพลง มือกำโทรศัพท์แน่น เสียงปลายสายยังพูดต่อ เกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงปลายสายขาดหายไปในความเงียบ แสงจากหน้าจอดับวูบ มือของเธอยังจับโทรศัพท์แน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก เธอหันมองรอบตัว ห้องโถงที่เคยปลอดภัย กลับรู้สึกหนาวเยือกขึ้นอย่างประหลาด ม่านหน้าต่างปลิวเบา หาหะ ราวกับมีใครบางคนเดินผ่านไป เธอลุกขึ้นช้า หาหะ ก้าวเดินด้วยความระวัง ทุกฝีเท้าดังก้องในหู เมื่อเดินไปถึงประตูหลังบ้าน พบว่าบานพับเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ทั้งที่เธอมั่นใจว่าล็อกมันไว้แล้ว กลิ่นหญ้าเปียกโชยมาตามลม พร้อมกับบางสิ่งที่คุ้นเคย กลิ่นน้ำหอมแบบเดียวกับที่สาวสวยใส่ในวันนี้ เธอหยุดหายใจ ขนลุกวาบไปทั้งร่าง มือเอื้อมไปจับลูกบิด แต่ก่อนจะเปิดออก เสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบน ช้าหนักเป็นจังหวะ เหมือนมีใครบางคนเดินวนอยู่ข้างบน เธอรู้ดีว่าไม่มีใครควรอยู่ที่นั่นตอนนี้ พนักงานทุกคนกลับหมดแล้ว เธอควรจะอยู่คนเดียวในบ้าน แต่เสียงฝีเท้ายังดำเนินต่อไป ชัดเจนขึ้น ใกล้ลงทุกที มือเธอสั่น ความเย็นแล่นจากปลายนิ้วไปถึงสันหลัง เธอสูดหายใจลึก หันหลังกลับ เงยหน้ามองขึ้นบันได และที่ปลายขั้นสุดท้าย มีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ เงียบไม่ไหวติง สายตาเธอจ้องไปยังร่างนั้น ทันใดนั้นไฟทั้งบ้านดับวูบ ความมืดถาโถมเข้ามาราวกับคลื่นทะเลกลางพายุ ทุกอย่างเงียบงัน แม้แต่เสียงลมหายใจก็เหมือนหยุดไปชั่วขณะ เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นดังในอกเหมือนจะระเบิด เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่จากชั้นบน มันอยู่ข้างหลังเธอ ใกล้มาก เธอค่อยๆหันตัวกลับ ช้าๆ และในความมืดเธอเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหว ดวงตาสองคู่ สว่างวาบขึ้นในความมืด จ้องมองเธออย่างไม่กระพริบ เธอก้าวถอยหลัง ชนเข้ากับผนังจนแผ่นหลังสะเทือน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของคนเดียว มันเหมือนมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน คุณคิดว่าการทดสอบจะจบแค่วันนี้หรือ เสียงกระซิบประชันหู ลมหายใจอุ่นๆเป่ารดต้นคอ เธอสะดุ้งสุดตัว หมุนตัวกลับแต่ไม่พบใคร เพียงความมืดสนิทและกลิ่นน้ำหอมแรงฉุน ขาของเธอเริ่มไร้แรง หัวใจเต้นถี่จนหายใจไม่ทัน จู่ๆไฟสลัวกระพริบขึ้น ภาพในกระจกหน้าห้องสะท้อนร่างผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่เธอ แต่เป็นสาวสวยในชุดหรูที่ควรจะจากไปแล้ว ใบหน้ายิ้มเย็น แต่ในตานั้นเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เธอยกมือขึ้นแตะกระจก แต่เงาในนั้นไม่ขยับตาม เหมือนกำลังมองบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือความจริง แล้วเสียงกระจกก็เริ่มแตกร้าวทีละเส้น เสียงร้าวของกระจกดังชัดในความเงียบ เส้นรอยแตกราวกับใยแมงมุมแผ่ขยายออก จากปลายนิ้วของหญิงในกระจก เธอยืนมองด้วยสายตาตื่นตระหนก แต่ร่างกายกลับไม่ขยับ เหมือนบางอย่างตรึงเธอไว้กับพื้น ภาพในกระจกเริ่มสั่นไหว ใบหน้าของหญิงสาวค่อยๆ บิดเบี้ยว รอยยิ้มเปลี่ยนเป็นสายยะกว้าง ดวงตาไร้แววแต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต เธอกัดฟันแน่น พยายามก้าวถอยหลัง แต่ขากลับไม่มีแรงแม้จะยกขึ้น เสียงกระจกแตกร้าวดังขึ้นอีกครั้ง และในวินาทีต่อมา มันก็แตก เศษกระจกปลิวกระจาย บางชิ้นเฉียดหน้าเธอจนแสบผิว สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดสวนเข้ามา ตามด้วยเสียงกระซิบที่เธอจำได้ขึ้นใจ ฉันยังไม่ไปไหน เธอกรีดร้อง เสียงสะท้อนกลับราวกับสะท้อนอยู่ในหลุมลึกไม่มีที่สิ้นสุด และไฟทั้งบ้านก็กลับมาสว่างอีกครั้ง ทุกอย่างกลับสู่ปกติอย่างฉับพลัน ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงาในกระจก ไม่มีร่องรอยของเศษกระจกที่แตกกระจาย แต่ในมือเธอ มีชิ้นกระจกเล็กๆอยู่หนึ่งชิ้น บนนั้น มีรอยลิปสติกสีแดงสด เป็นรอยจูบที่ไม่ได้เป็นของเธอ เธอจ้องมองชิ้นกระจกในมือ มือยังสั่น หัวใจยังเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงชีพจรที่ขมับ รอยจูบบนกระจก สดชัดเกินกว่าจะเป็นภาพหลอน เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วินาทีก่อน เธอค่อยๆวางกระจกลงบนโต๊ะ ระวังไม่ให้มันหล่น แต่ในจังหวะที่มือเธอผละออก เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากห้องครัว เธอรีบหันขวับ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงบันทึก มันเป็นเสียงของใครบางคน ที่ยังอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอสูดหายใจลึก ก้าวช้าๆไปยังต้นเสียง พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าร้องเอียดอย่างน่าขนลุก ราวกับไม่พอใจที่ถูกรบกวน เมื่อมาถึงประตูห้องครัว เธอผลักบานประตูอย่างระมัดระวัง แสงไฟสีเหลืองสลัวยังเปิดอยู่ และตรงกลางห้อง โต๊ะอาหารถูกจัดไว้อย่างประณีต มีจานช้อนสำหรับสองคน ไวน์แดงหนึ่งขวด และเทียนสองเล่มที่จุดไฟไว้แล้ว เธอยืนนิ่งไม่เข้าใจ ใครเป็นคนจัดสิ่งเหล่านี้ แต่ก่อนที่เธอจะได้ขยับ เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามขยับเอง เสียงลากพื้นดังครืด เหมือนมีใครบางคนกำลังเชื้อเชิญให้เธอนั่งลง เธอยืนแข็งค้าง ดวงตาจับจ้องที่เก้าอี้ ใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในหน้าอก ไอเย็นแผ่วเบาเคลื่อนมารอบตัว เทียนบนโต๊ะไหววูบ เปลวไฟเริ่มสั่นเหมือนหวาดกลัวบางสิ่ง เธอกลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ มือยื่นไปแตะพนักเก้าอี้ เย็นเฉียบราวกับเพิ่งออกจากตู้แช่แข็ง เธอนั่งลงช้า หาหะ เสียงลมหายใจของตัวเองคือสิ่งเดียวที่ยังมีชีวิต ทันใดนั้น เสียงเพลงเบาๆดังขึ้นจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงเก่า เสียงกรอบแกรบของแผ่นขูดหัวเข็ม ก่อนจะกลายเป็นทำนองวอนช้า หาหะ แต่ไม่ใช่แค่เพลงที่ดัง เสียงส้นรองเท้าสูง ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เดินเข้ามาจากโถงด้านหลัง จังหวะช้าและมั่นคง เสียงที่เธอได้ยินในตอนแรก เสียงที่ควรจะหายไปพร้อมกับเงาในกระจก มือของเธอกำแน่นอยู่ใต้โต๊ะ นิ้วทั้ง10สั่นเล็กน้อย แล้วหญิงสาวในชุดหรูปรากฏตัวอีกครั้ง เธอก้าวเข้ามาในห้องครัว เหมือนแขกผู้ถูกรอคอย ใบหน้าเรียบเฉย ริมฝีปากแดงฉ่ำ แววตานิ่งเฉียบและเย็นชา คุณไม่ควรทดสอบฉัน เสียงของเธอแผ่วเบาแต่กรีดแทง แหลมจนรู้สึกถึงแรงบีบที่ขมับ หญิงสูงวัยลุกขึ้นทันที เก้าอี้ล้มลงกับพื้น แต่ก่อนจะได้ก้าวหนีไป หญิงสาวอีกคนยกมือขึ้นชี้หน้าเธอ คุณเปิดเกม แต่ฉันจะเป็นคนปิดมันเอง แสงจากเทียนดับวูบ ห้องทั้งห้องถูกกลืนด้วยความมืด เสียงเพลงหยุดลงทันทีราวกับมีใครดึงปลั๊กออก ความเงียบแน่นขนาด จนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน หญิงสูงวัยหันซ้ายขวา มองหาทางหนี แต่ประตูทุกบานปิดสนิท ล็อกจากด้านใน ราวกับบ้านทั้งหลังกลายเป็นกับดัก คุณไม่รู้จักฉันดีพอ เสียงของหญิงสาวดังขึ้นจากทุกทิศทาง ไม่ใช่แค่ตรงหน้า เหมือนสะท้อนจากผนังจากพื้นจากเพดาน หญิงสูงวัยถอยหลังช้า หาหะ หลังชนเข้ากับตู้เย็น เสียงกระป๋องข้างในร่วงกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง ทันใดนั้นไฟสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่ทุกอย่างในห้องเปลี่ยนไป โต๊ะอาหารหายไป เก้าอี้หายไป เทียนเหลือเพียงขี้เถ้า ตรงกลางห้อง มีเพียงกรอบรูปเก่าๆหนึ่งใบ วางอยู่บนพื้น เธอก้มลงดู เป็นภาพถ่ายขาวดำ ในภาพ เธอยืนอยู่ข้างหญิงสาวในชุดหรู แต่นั่นไม่ใช่ปัจจุบัน ภาพนั้นเก่า มากจนไม่ควรมีอยู่ในบ้านนี้ เธอไม่ได้จำภาพนั้นได้ แต่หัวใจกลับสั่นรุนแรง เพราะสิ่งที่อยู่ตรงกลางของรูปถ่ายนั้น คือบ้านหลังนี้ และประโยคด้านล่างของกรอบรูป เขียนด้วยลายมือสั่น หาหะ เกมนี้เคยเกิดขึ้นแล้ว และคุณก็เคยแพ้มาแล้วครั้งหนึ่ง มือของเธอสั่นระริก ขณะยกกรอบรูปขึ้นแนบอก หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก ความทรงจำที่เธอไม่รู้ว่ามี เริ่มไหลย้อนกลับมาเหมือนกระแสน้ำเชี่ยว ภาพของบ้านหลังนี้ในอดีต เสียงหัวเราะของหญิงสาว รอยยิ้มเจือความเศร้า และดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยการร้องขอ เธอเคยเจอผู้หญิงคนนี้มาก่อน เคยสัญญาบางสิ่งไว้ และสุดท้าย เธอผิดคำสัญญา เสียงประตูเปิดออกอย่างแผ่วเบา ลมเย็นพัดผ่านราวกับปลดปล่อยบางสิ่งออกไป หญิงสาวในชุดหรูยืนอยู่ที่ประตู สีหน้าไม่ได้โกรธแค้นอีกต่อไป แต่สงบนิ่งและเศร้า ตอนนี้คุณจำได้แล้ว เธอพูดเสียงเบา เหมือนจะลอยไปกับลม ไม่ใช่เพื่อลงโทษ แต่เพื่อให้คุณเข้าใจ ว่าเวลาที่เสียไป ไม่มีวันย้อนกลับมา หญิงสูงวัยหลับตาลง น้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความรู้สึกผิดที่ฝังลึก เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวก็หายไปแล้ว พร้อมกับกลิ่นน้ำหอมจางๆ ที่ลอยค้างในอากาศ เธอก้าวออกจากครัว เดินผ่านห้องโถง ผ่านบันไดที่เงียบสงบ ผ่านกระจกที่สะท้อนเงาเพียงตัวเธอเอง และเมื่อเธอเปิดประตูบ้านออก แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาทาบทับลงบนพื้นไม้ เธอหันกลับมามองบ้านหลังนี้เป็นครั้งสุดท้าย ลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วก้าวเดินต่อไป อย่างผู้หญิงที่ได้เรียนรู้ ว่าบางการทดสอบไม่ใช่เพื่อตัดสินผู้อื่น แต่เพื่อให้เราได้มองเห็นตัวเองอย่างแท้จริง